สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่หักแพงทุกทุกท่านเนาะเลยมาพบปะกับช่องบาราปลาเพลินคือเก่าพี่น้องเว้ยพาเข้าครัวได้เหมือนนี่เนาะลายมือลายวันเลยไม่ได้เข้าครัวไม่ได้พาพี่น้องเข้าครัวนี่มือนี่กับผาเข้าครัวพี่น้องเว้ยชิมาย่างกุ้งพี่น้องเว้ยกินกุ้งย่างนเนาะเนี่อแดงกุ้งพี่น้องกุ้งโตบักใหญ่พี่น้องเว้ย ไปสอนอยู่ห้วยไปสอนอยู่ห้วยพี่น้องเอ้ถึกกุ้งตัวบักใหญ่นึงเห็นบ่พี่น้องปานว่ากุ้งทะเลซื่อบ่พี่น้องซือบ่ว่าเฮาไปสอนกุอยู่ห้วยกุตัวใหญ่บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นบ่แม่นเฮาเว้าเล่นซื่อๆดอกเว้าแซวพี่น้องเล่นซื่อๆกุ้งนี่น่ะพมาจากุดสุรินทร์พี่น้องเอ้ยมาจากสุรินทร์ซื้อมาจากสุรินทร ไปหาแมคโครมอะไรแหละเลยซื้อมาเมื่อไปหาเลยแหละซื้อมาจากสุรินทร์กุ้งซื้อมาอย่างเนี่ยเอามาเส่แข้งไวก้ก็ตอนนั้นซื้อน่ะกุ้งเป็นเป็ดนี่แหละสดๆเลยเลือกเอากุ้งเป็นเป็ดมามาหอดมือ่อมาหอดเฮือนะมันเป็นซองมือ่อเลยบอกพี่น้องเลยมาเส่ไว้ในตนู้ mm hmm. ตาปลาแบบแซบีป่อพี่นอ้องไงตานางให้นางมาย่างกุ๊มพี่น้องนี้มึงเนี่กลุ้มหลายคู่หลายคนกับเบญหน้าสาวจินดาหลายมือนะพี่น,อนอ้องเนาะนี่แหละมันมี่พาเข้าครัว นางมาย่างกุ๊กต้มพอละอยำปลากระปอ๋องอีกย่างกุ๊กยำปลาการะป๋องเด้านโบอิมพี่น้องเลยก็เลยยำปลากระป๋องมาเสิร์ฟไข่หั่นหัวเสียงไข่ใส่พี่น้องเลยใส่มาผิพริกดิบริกสด ใส่มักนาวเห็ดสดก็เก็บขึ้นมาแต่สวนวังแรงนี่<ช>ตำน้ำจิ้มพี่น้องเอ้ยน้ำจิ้มกุ้งบินยาน้ำจิ้มกุ้งย่างเสร็จสิ้นวิธีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยกุ้งย,งยา่าง ยำปลากระป๋องนะกับข้าวเฮามาเลยสุดยอดสุดยอดพี่น้องอาหารเกินลงมือลงมืออีนข้าวลงกันด้อยพ่อแม่พี่น้องอืมข้าวลงกันเด้อพี่น้องเอ้ยยำกุ้งปลากระป๋องแม่ยังยำกุ้งนะพี่น้องนะเพื่อนๆยำกุ้ง เอาไปขูดคนมาเด้อปา้อขับหีเนาะมาดพี่น้องที่เาวกันมาเดพี่น้องที่เวาดอที่เขาแรงเขาแรงไม่อยู่ที่อย่างไรกินกันเราก็หิวพี่นนองเลยมาเด้อจเยดาเลยเฉยๆโดนโมากินน้อกันด้อ 多啊，那算。 I

I

thank Thank mm. Mittenel sẽ phải nói luật nó là nàng lúc mặc là nó nàng nhập mà cạnh này. có mặc cũng nàng nó nàng nịch kín Mặt?? niệm nặng mặc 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 Nó nàng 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 nể kín mặc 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 บุกไคอยได้กินเนาะค้างดีๆนะบุกไคอยได้พาะน้ำพา<อ>้างขึนเนาเว้ยผมมีเงินซื้อเพาง่ายๆเนี่ยขอบบุญขอบคุณพี่น้องเว้ยที่เข้ามาเบิ่งมาชมขอบคุณกอดใจเดอ้อท,ท,ที่ติดตามมาตลอดมาไปเพบกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้าพี่น้องเว้ยฝากกดไล้์กดแชร์เอาหน่อยเด้อไปแล้วสบายดี